ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เขาใหญ่ยังวุ่น สคทช.เตรียมลงพื้นที่ตรวจแนวเขตข้อพิพาทที่ดินสปก.โคราชและอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้คงจะยังไม่จบง่ายๆและนะครับ One Map นะครับก็คงจะเอามาใช้ในเรื่องนี้ไม่ได้นะครับเพราะ One Map นะครับทำเอาไว้เพื่ออนาคตไม่ให้เกิดข้อพิพาทแต่การทำ One Map นั้นนะครับต้องไปนะครับลงพื้นที่จริงดูพื้นที่จริงและออกร่วมกันและก็เซ็นรับทราบร่วมกันไม่ใช่วันนี้นะครับ One Map นะครับเจ้าหน้าที่ของ One Map มาขีดเส้นเองอะไรเองขีดอะไรเองทั้งหมดแล้วบอกว่าต้องใช้พื้นที่ของ One Map อันนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ก็คงต้องติดตามกันแต่ที่แน่ๆเรื่องนี้คงไม่จบอยู่แค่นี้แน่ก็ต้องขอเชิญชวนนะครับประชาชนทุกคนมาติดตามเรื่องนี้อย่าลืมนะครับว่าขบวนการนะครับฮุบทรัพย์สมบัติชาตินะครับเป็นขบวนการใหญ่มากนะครับโดยตอนนี้นะครับโดยการใช้ นโยบายของสปก.หรือเงื่อนไขของสปก.หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจต้องทำการตรวจสอบเพราะรู้สึกว่านะครับที่ดินนะครับที่เป็นของนายทุนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นที่ดินสปก.โดยการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับนอมินีให้กับชาวบ้านให้กับบุคคลแล้วสุดท้ายเป็นของนายทุนสปก.นโยบายของสปก.คือการนะครับ หาพื้นที่นะครับประกอบสัมมาอาชีพให้กับประชาชนได้มีพื้นที่ในการทำมาหากินได้มีพื้นที่อยู่อาศัยนี่คือนโยบายของสปก.แต่ทุกวันนี้นะครับพื้นที่ที่สปก.ออกให้นะครับกลายเป็นอะไรไปแล้วนะครับกลายเป็นรีสอร์ทหรือเปล่ากลายเป็นที่พักหรือเปล่ากลายเป็นอาคารหรือเปล่ากลายเป็นนะครับสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่ากลายเป็นนะครับคาเฟ่หรูๆหรือเปล่าเพราะว่านะครับ พะเยาโมเดลเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับในการแก้ไขให้นะครับสปก.นะครับพื้นที่ของสปก.เนี่ยสามารถสร้างอาคารต่างๆได้นะครับที่พะเยาโมเดลเมื่อ10 กว่าปีก่อนที่ผ่านมานะครับเมื่อปี 2557 ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับพื้นที่ในสปก.ที่ออกมาตอนนี้นะครับแล้วที่มีอาคารก่อสร้างแบบนี้โดยใช้เงื่อนไขตรงนั้นหรือเปล่าเป็นการแก้ไขกฎหมายหรือเปล่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าวันนี้ต้องลุกขึ้นมาช่วยกันตรวจสอบในเรื่องนี้ต้องลุกขึ้นมาติดตามในเรื่องนี้อย่าให้ทรัพย์สมบัติชาติตกไปในมือของ พวกผู้มีอิทธิพลนักการเมืองหรือนายทุนต่างๆครับผมเองก็พยายามที่จะเอานำเสนอแต่อย่างที่บอกผมนำเสนอคนเดียวคงไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันในการวิพากษ์วิจารณ์ช่วยกันนำเสนอช่วยกันแชร์ข้อมูลออกไปอย่าให้เรื่องนี้เงียบอย่างที่บอกว่านะครับช่องข่าวหลักๆนะครับช่องข่าวหลักๆเนี่ยนะครับเขาก็มีข่าวที่เกิดขึ้นทุกวันทุกวันเขาก็ต้องทำข่าวเดินหน้าไปนะครับเขาไม่สามารถมาตามเรื่องหนึ่งเรื่องใดได้แต่นะประชาชนอย่างพวกเราทุกคนสามารถตามเรื่องหนึ่งเรื่องใดได้และเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะมันเป็นเรื่องของสมบัติชาติเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบในอนาคตถ้าพวกเราไม่ลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับปกป้องและรักษาเอาไว้นะครับเขาใหญ่ยังวุ่นสคทช.เตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบแนวเขตข้อพิพาทที่ดินสปก.โคราชอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ คณะกรรมการที่ดินแห่งชาติหรือว่าสคทช.เตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบแนวเขตที่ดินข้อพิพาทเขาใหญ่ระหว่างสปก.โคราชอุทยานแห่งชาติเพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ 13 มีนาคมนายชัยยาห้วยหงทองนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กล่าวว่าในวันที่ 14 มีนาคมจะมีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับข้อพิพาทแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.บริเวณบ้านเหวปากกั้งหมู่ 10 ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายนะครับสุริยนต์ภัทรคุตกานนท์รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือสคทช.เป็นประธานการประชุมณ สถานีตำรวจภูธรหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.จังหวัดนครราชสีมาตำรวจท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อประชุมและเร่งรัดแนวทางในการแก้ไขปัญหาแนวเขตพื้นที่ของรัฐพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องและหารือปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการอัตราส่วนมาตราส่วน1:4,000 หรือว่า One Map พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาปราจีนบุรีนครนายกและสระบุรีเพื่อให้แล้วเสร็จภายใน2 เดือนเพื่อที่จะได้นำมาเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติต่อไป นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมานะครับว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีการ ตรวจสอบกันนะครับจะมีการไอ้นี่กันก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าจะทำเรื่องของ One Map เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆในการทำ One Map เพราะอนาคตจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันในพื้นที่ทับซ้อนแต่การจะทำ One Map จู่ๆแล้วคุณจะลากเส้น One Map แล้วคุณลากเองลากเองลากเองแล้วบอกว่าเนี่ย One Map แล้วทุกคนต้องใช้ตามเนี้ยคงเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้การออก One Map นะครับจะต้องมีการตรวจสอบพื้นที่จริงตรวจสอบพื้นที่นะครับของหน่วยงานรัฐโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้นะครับอุทยานแห่งชาติวนอุทยานนะครับที่สาธารณะต่างๆเนี่ยต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับตรวจสอบก่อนแต่ว่าทุกวันนี้นะครับสปก.เองใช้เงื่อนไขในการที่นะครับออก ประกาศเขตสปก.ซึ่งประกาศแบบยกอำเภอนะครับประกาศแบบยกอำเภอแล้วก็อ้างนะครับว่าตรงนั้นนะว่ามีการประกาศแบบยกอำเภอเนี่ยทั้งอำเภอเนี่ยเป็นของสปก.แล้วสปก.จะไปปักอะไรตรงไหนก็ได้อันนี้ก็คงไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วการประกาศของสปก.แบบยกอำเภอเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่แนบท้ายว่านะครับถ้าเป็นสถานที่ราชการนะครับป่าไม้นะครับอุทยานอะไรเนี่ยจะต้องตัดออกแต่วันนี้นะครับทางสปก.นะครับ ใช้นะครับกลไกหรือเล่ห์กลทางช่องโหว่ของกฎหมายตรงนี้นะครับในการไปปักพื้นที่หรือเปล่าอย่างที่บอกว่าลองคิดทบทวนดูนะครับว่าการที่สปก.ไปปักพื้นที่ในป่าเขาใหญ่เมื่อปักเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยครับทางผอ.ชัยวัฒน์เนี่ยไม่ได้ตรวจเจอหรือทางกรมอุทยานไม่ได้ทำการตรวจเจอแล้วมีการปรับพื้นที่อย่าลืมนะครับเมื่อเข้าไปปรับพื้นที่แล้วคนที่ได้รับเอกสารสิทธิ์ก็ถือว่าตัวเองเนี่ยนะครับได้สิทธิ์จากสปก.แล้วได้อำนาจแล้วเป็นพื้นที่ของตัวเองแล้วตัวเองเข้าไปทำอะไรก็ได้โดยการที่เอารถเข้าไปนะครับปรับพื้นที่ในการไถในการปรับในการตัดต้นไม้ในการทำลายป่าจากป่าที่สมบูรณ์มันก็จะกลายเป็นป่าโล้นป่าเสื่อมโทรมไปทันทีเพราะอะไรครับเพราะสปก.เข้าไปปักแล้วก็ทำลายนะครับกว่าจะรู้เรื่องฝ่าจะรู้อะไรปุ๊บฝ่าจะดำเนินเรื่องฝ่าจะอะไรปุ๊บป่าโดนทำลายไปแล้วมันเอากลับมาไม่ได้แล้วนะครับอันนี้คือเงื่อนไขที่เจออยู่ตอนนี้และนี่คือเหตุการณ์ที่เจออยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการทำลายป่าหรือเปล่า นะตั้งเอาไว้นะครับว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการทำลายป่าหรือเปล่าและนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เวลาที่สปก.ออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยนะครับในการไปปักเนี่ยสปก.มีการไปปักแล้วก็มีคนในพื้นที่นะครับไปร่วมตรวจสอบมีนะครับเขตใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นอุทยานวนอุทยานหรือกรมป่าไม้ไปดูหรือเปล่าหรือสปก.นึกอยากจะไปปักตามที่คุณชัยวัฒน์บอกว่าเอานะครับหลักเสาสปก.เนี่ยใส่ถุงไปนะครับหิ้วไปแล้วอยากจะไปปักตรงไหนก็ปักอยากตรงไหนปักก็ปักเพราะว่ามีการประกาศนะครับเป็นพื้นที่สปก.ทั้งยกอำเภอไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้จะเดินไปปักตรงไหนก็ปักแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่ามันก็มีขบวนการหรือเปล่าและก็อย่างที่บอกว่าวันนี้สปก.นะครับที่ออกที่เขาใหญ่เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ชัดเจนมีพิรุธวันนี้จะดำเนินการยังไงอันนี้ก็ว่าไปแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อมีเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์แบบนี้แบบเดียวมันมีเหตุการณ์แบบนี้ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศที่มีข้อพิพาทมีข้อ กล่าวหากันอยู่นะครับและมีข้อมูลอย่างกับล่าสุดตามที่เราทราบมานะครับว่าวันนี้นะครับข้อมูลที่ออกมาว่าที่จังหวัดสระบุรีที่หมวกเหล็กสระบุรีเนี่ยนะครับมีการบุกรุกนะครับของนายทุนนะครับโดยให้นอมินีเป็นลูกจ้างของบริษัทนะเอกชนรายใหญ่ เข้าไปถือครองซึ่งเรื่องนี้นะครับ DSI เนี่ยได้ทำการตรวจสอบและพบข้อมูลหลักฐานแบบชัดเจนแล้วด้วย พบข้อมูลหลักฐานแบบชัดเจนแล้ว DSI สรุปเรื่องทั้งหมดส่งไปที่สปก.ส่งไปที่สปก.ตั้งแต่ปลายปี 2566 แล้วนะครับแต่เรื่องนี้ยังเงียบยังเฉยยังไม่มีอะไรออกมาตอนนี้มีการทวงถามนะครับมีการทวงถามนะครับซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้ที่ข่าวสำนักข่าวอิสรามีการถามไปที่สปก.สปก.บอกว่าไงครับ ยังขอตรวจสอบข้อมูลก่อน ขอตรวจสอบข้อมูลก่อนคือคำถามคือยื่นไปตั้งแต่ปลายปี 66 จนนี่นะครับมกรา กุมภามีนาจะสิ้นแล้ว 3 เดือนแล้วนะครับแสดงว่าทางสปกไม่ได้สนใจเอกสารตัวนี้ ไม่ได้ดูเอกสารตัวนี้ หรือสปกไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนั้นหรือ เพราะจริง ๆ แล้วถ้า DSI สรุปผลมีข้อมูลหลักฐานอะไรเนี่ยนะครับสปกแทบจะไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปสืบ ไม่ต้องไปค้นไม่ต้องอะไรเลย แค่ดูเอกสารของ DSI ข้อมูลต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยสามารถเพิกถอนนะเพิกถอนสิทธิ์ของสปกของกลุ่มนี้เอากลับมาได้ทันที แต่ที่ทำแบบนี้ให้ชะลอเรื่องนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยเพื่อให้มีการทำลายป่าตรงนี้หรือเปล่า 700 ไร่ตอนนี้นะครับมันกลายเป็นอาคารแล้วหรือเปล่า เป็นพื้นที่หรือเปล่า เพื่อจะไปเข้าเงื่อนไขของพะเยาโมเดลอะไรนั่นหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีการแก้ไขกฎหมายว่าให้สามารถนะในพื้นที่ของสปกให้สามารถปลูกได้แต่เมื่อปลูกไปแล้วก็เลยตามเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เป็นขบวนการหรือเปล่านะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีขบวนการนะครับฮุบทรัพย์สมบัติของชาติ นะครับ โดยใช้เงื่อนไขนะครับข้อกฎหมายของสปกในการทำหรือเปล่า ประชาชนต้องช่วยกันตรวจสอบ ต้องช่วยกันตั้งคำถาม ต้องช่วยกันออกมาวิพากษ์วิจารณ์และติดตามเรื่องนี้ครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคลิปหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ